โอ้ย เจ็บแอวโว้ย
อิดเนาะลุง นั่งสักกำก่อน อิดว่ะ
อิดก่ะ แล้วป้อหนานอิดก่อ
โอ้ อิดนะก่ะโว้ ใจ้หมอก 30-40 เมื่อใด
นึกว่าป้อหนานบ่อิด ฮ้อนก็ฮ้อน
ลุงหน้าแข็งแรงบ่อิดก้า
โอ้ แข็งเป๋นตั๋ว
โอ้
ป้อหนาน
ฮะ
เฮาเยียะก๋านจะอี้นะมันบ่ไหว มันเขตั๋วเก่า
มันฮ้อนฮะ
อันตรายต่อสุขภาพ เฮาทำงานวันค่ำวันค่ำอย่างละอ่อนหนุ่มบ่ได้
เออ
เฮาเปลี่ยนกั๋นทำคนละชั่วโมงบ่
เออ ก็ดีลู
เนาะ
เออ
เดี๋ยวผมจะไปถามอันเจ๊กุ้งก่อน ว่าเฮาจะเปลี่ยนกั๋นสลับกั๋นทำคนละชั่วโมงจะได้ก่อ
แล้วมันจะหื้อวะ
ป้อหนานอยู่นี่ เดี๋ยวผมจะไปเจรจา <sighs> เจ๊กุ้งครับ
ไอ้ขวัญ
อัน อ้ายจะมาขอเจรจา ว่าบ่าเดี่ยวเนี่ย อ้ายกับป้อหนานน่ะ มันเยียะก๋านมันบ่ไหวเนาะ ป้อหนานก็เฒ่า อ้ายก็แก่แล้วเนาะ แล้วมันอิด ทำงานวันค่ำวันค่ำอย่างเปิ้นบ่ได้แล้ว อ้ายก็เลยปรึกษากั๋นว่าจะขอทำงานแบบสลับกั๋นทำคนละชั่วโมง
มันจะไปได้จะใดไอ้ขวัญ สลับกั๋นทำก็น้องจ้างสองคนน่ะ สองคนคน 500 อะ ก็ตก 1,000 ถ้าเกิดว่าไอ้ขวัญสลับกั๋นอี้ ก้าแรงก็เหลือ 500 อะก้า
ก้าแรงคนเดียวได้ เอามาเปาะกั๋นหื้อมันได้หนึ่งคนหนึ่งแรงอี้ก็ได้ อ้ายเขายอม อ้ายเขาก็จะไปแบ่งกั๋นคน 250 ตึงป้อหนาน
อ๋อ ก็ไปอู้ป้อหนานคนเดียวเต๊อะ
ตกลงแล้ว
อ๋อกา
ต๋ามนี้เนาะ
เออ เออ ได้
ได้ ได้ ได้ เดี๋ยวอ้ายจะไปอู้กับป้อหนานเนาะ
เจ้า
อันแล้วเปิ้นอู้ง่ายอี้กับป้อหนาน
ฮะ
ตกลงเรียบร้อยเดี๋ยวนี้ ตกลงละ กุ้งอันหื้อเฮาทำสลับคนละชั่วโมง
เออ
อันก็บ่าเดี่ยวนี้เฮาเปลี่ยนกั๋นเนาะ ผมจะไปพัก ป้อหนานเป๋นคนเนี้ย
เออ
ผมจะพัก 1 ชั่วโมง เสร็จแล้วไปฮ้องผมเน่อ โอเค
1 ชั่วโมงนะ
เออ 1 ชั่วโมงแล้วไปเปลี่ยนกั๋น เอาป้อหนานจัดก๋านเลย อิด
ลุง อิด ลุง ต๋าลุงแล้ว เข้าใจ๋
อ้อ
ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ชั่วโมงละ
เออ
อย่ามาโวย
โอ้ มาโวย มาโวย อย่างอิดมันจะต๋ายนี่
เปลี่ยนกั๋นเนาะ
เออ
ตะกี้ผมพักผ่อน ผมพักป้อหนานไป
เออ
บัดนี้ก็สลับกั๋น ป้อหนานไปผมพักเนาะ
แม่นว่าลุง
ก็แม่นละก้า
บ่เป๋นลาย
ก็ตะกี้ผมพักป้อหนานไปอะ บัดเดี๋ยวนี้ก็ลองเปลี่ยนไป ป้อหนานไป ผมพัก เปลี่ยนกั๋นเนาะ
บ่ถูกก้า
บ่ถูก ไปเต๊อะ ป้อหนานไป เดี๋ยวมาเปลี่ยนผม
ก็ชั่วโมงก็บ่ธรรมดานะ โอ้โห อิดไป อิดเหงา ลุง ลุง ลุง
ป้อหนาน ตังใด
เฮ้ เฮ้
อ๋อ อ๋อ
โอ้ย อิดไป อิดบอด ชั่วโมงน่ะ เมินไป เมินบอด บ่าเดี่ยวนี้หนานเนี่ยไปแล้วนะ
เดี๋ยวแล้วเนาะ
โอ้ แล้วละ ต๋าลุงไปเลย
ตะกี้ผมนอน ป้อหนานไปเนาะ
เออ
เปลี่ยนกั๋นหื้อใหม่
เออ
ป้อหนานไป ผมนอน
ใจ๋ลายละลุง ว่าไปเลยเนี่ย
โอ้ย อะหยังเดือดเถียงกั๋น ปะโธ่ เสียงดังแต๊ดังว่าฮะ
อีลุงเนี่ยมันมาใจ๊หนาน พักคนละชั่วโมงว่ะ
เออ
ตะกี้หนานเนี่ยมานอน
เออ
บ่าเดี่ยว อีลุงนอน หนานเยียะ แล้วบ่าเดี่ยวนี้จะหื้อหนานไปเยียะหม้อ
ลุงฟังอ้ายเน่อ ตี้เฮาตกลงกั๋นพักคนละชั่วโมงนะ ครับ อ้ายนอนแล้วหื้อหนานไปอะ
อ๋อ
เออ
แล้วบ่าเดี่ยวนี้
ก็ต้องมาเปลี่ยนกั๋น
ตะกี้ไอ้ขวัญนอนป้อหนานไป
เออ
บ่าเดี่ยวนี้ก็ป้อหนานไป ไอ้ขวัญก็นอนนะก่ะ ถูกแล้วลุง
เปาะ เป๋นไรฮะ บ่เยียะละ กูบ่เยียะละ กูเมือดีกว่า บ่เยียะ บ่เยียะหยังมาละ
ก็ป้อหนาน
ได้
อู้บ่ฮู้เรื่องอะ
โอ้ย หันกูเชอะอีกู บ่ใจ้เหงาเน่อ เอ้ย อะหยังก็กู หยังก็กูเยียะติ๊กๆ กูบ่ได้หยัง เมินกว่า